ตอนนี้ก็ทำการมัดให้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ไก่ก็ได้ยอดมะพร้าวมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวไก่จะพามาดูวิธีการเก็บยอดมะพร้าวไว้กินนานๆค่ะ เราจะเก็บยังไงให้ยอดมะพร้าวของเราอยู่ได้นานที่สุด แล้วก็สีขาวไม่ดำคล้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตัวยอดมะพร้าวก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ คือส่วนโคนแบบนี้แล้วก็ส่วนปลายยอดนะคะ เราก็จะใช้วิธีการฝานหรือว่าการหั่นคนละอย่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมน้ำเปล่ามาแบบนี้ค่ะ จากนี้ก็ใส่เกลือป่นลงไปเลยนะคะ คนให้เกลือละลายค่ะ จากนี้เดี๋ยวเราไปหั่นยอดมะพร้าวกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นส่วนโคนของยอดมะพร้าวนะคะ ก็จะตัดออกเป็นแผ่นๆแบบนี้ก่อนค่ะ พอเราได้ยอดมะพร้าวเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะหั่นให้เป็นเต๋าค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็นำแช่ลงในน้ำเกลือเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นส่วนโคนของยอดมะพร้าวนะคะ เราก็จะหั่นเต๋าเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนยอดนะคะ เราก็จะทำการฝาน
ฟันไม่ได้นะครับ ฟันไม่ได้
ต่อไปเราจะทำการต้มยอดมะพร้าวค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ จากนี้ก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไปเลยค่ะ เราจะใช้เวลาในการต้มยอดมะพร้าวประมาณ 5 นาทีนะคะ พอครบ 5 นาทีนะคะ เราก็จะได้ยอดมะพร้าวหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็ตักยอดมะพร้าวขึ้นแล้วก็แช่ลงในน้ำเย็นเลยนะคะ ส่วนยอดก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ น้ำเดือดแบบนี้ก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนปลายยอดที่เราจะเอาไว้แกงนะคะ ครบ 5 นาทีแล้วก็นำยอดมะพร้าวขึ้น แล้วก็นำไปแช่ในน้ำเย็นเหมือนกันเลยค่ะ ลักษณะการแช่ก็แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็แค่รอให้ยอดมะพร้าวเย็นก่อนค่ะ หลังจากที่ยอดมะพร้าวเย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็นำยอดมะพร้าวขึ้นจากน้ำเลยค่ะ ตักยอดมะพร้าวใส่ถุงเอาขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ แค่พอดีกินแต่ละครั้งก็พอแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทำการมัดให้เรียบร้อยนะคะ พอเรานำยอดมะพร้าวใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็แค่นำยอดมะพร้าวเก็บในตู้เย็น เราจะเก็บในช่องฟิตหรือว่าช่องแช่แข็งค่ะ อยู่ได้นานเป็นปีเลยนะคะ สูตรนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ